มีแฟนคลับ ถามว่าการนั่งท่องสัมมาอรหังอย่างไร หัวใจจึงเต้นช้าลง คราวที่แล้วก็ เพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับต้องขอโทษที ไม่ละเอียดเท่าไหร่ วันนี้เอาใหม่ครับ เคยมีนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดที่สุดในโลกคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แกเคยพูดไว้ว่า ศาสนาพุทธนะครับต้องเป็น modern scientific เท่านั้นจึงจะค้นพบความจริงในศาสนานี้ได้แปลว่า ถ้าวิทยาศาสตร์มีความเจริญมากขึ้นเท่าใดก็จะค้นพบความจริงตามพระไตรปิฎกขึ้นเรื่อยๆ แปลว่ายิ่งเจริญยิ่งค้นพบครับถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เก่าๆจะค้นไม่พบความจริงนะครับ อย่างสมาร์ทโฟนก็เหมือนกันนะครับโทรศัพท์ก็มีการพัฒนาตั้งแต่ 1G 2G 3G นะครับปัจจุบันก็เป็น 4G นะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นรุ่นล่าสุด แบบนี้ และในปีพ.ศ. 2559 มีเทคโนโลยีที่มันไฮเทคกว่านี้ครับ เขาเรียกว่านาฬิกาดิจิตอลมีความสามารถ วัดอัตราการเต้นของหัวใจไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายหรือว่าคุณนั่งสมาธิ แล้วส่งข้อมูลทั้งหมดไปที่สมาร์ทโฟนครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ จากการทดลองวิทยาศาสตร์ อำนาจสมาธิสั่งให้หัวใจเต้นช้าลง มีอาสาสมัคร มาทดลองหลายท่านครับ ท่านแรกนี่ก็นั่งประมาณ4นาที8วินาที เราจะเห็นว่าท่องสัมมาอรหังได้พักเดียวครับหัวใจเต้นช้าเราช้าอย่างราบเรียบ อีกท่านนะครับ เราจะเห็นว่าท่องสัมมาอรหัง100คำแรกเนี่ยยังไม่นิ่งเท่าไหร่ ยังเสมอเสมอครับ พอร้อยที่2นี่ลงหวบใช้เวลา3นาที7วินาที โอ้ท่านนี้น่าสนใจครับ พอเริ่มท่องสัมมาอรหังหัวใจเริ่มเต้นช้าลงเรื่อยๆฮะเป็นสเต็ปเลยครับ พอช่วงที่สัก150ลงมานิ่งๆนะฮะ วันนี้ใช้เวลา10นาที17วิ เราจะสังเกตเห็นว่าช่วงแรกที่ท่องนะครับหัวใจเต้นช้าหวบลงมาเลยเห็นไหมครับ พอท่องได้พักกับฟุ้งอีกหัวใจเต้นเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นนะแล้วก็มาช้าลงช้าลงช้าลงเรื่อยๆครับ ครบ10นาทีก็ช้าลงกว่าเดิมเยอะมากครับ ก็แปลว่า หัวใจเต้นช้าหรือเร็ว ตกอยู่ภายใต้อำนาจของจิตใจ เป็นต้นว่าเราโกรธโมโหหรือว่ากินเหล้าสูบบุหรี่ อะไรอย่างเนี้ย หัวใจเต้นเร็วครับยิ่งเร็วเซลล์ยิ่งแบ่งเร็วยิ่งแบ่งเร็วยิ่งแก่เร็ว เป็นวิทยาศาสตร์ครับ ทีนี้เราก็มาศึกษาว่านั่งสมาธิอย่างไร หัวใจเต้นช้าลง คุณก็เข้าไปที่ YouTube พิมพ์คำว่าหลวงปู่สด500ก็จะได้ยิน เสียงแบบนี้
สัมมาระหัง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 สัมมาระ
จะเห็นว่าหลวงปู่สด ท่องสัมมาอรหังเร็ว เรามีหน้าที่ท่องตาม หลวงปู่ท่องทั้งหมด500ครั้ง ทุกๆ100หลวงปู่จะหยุดพักหนึ่ง200หยุดอีกพักหนึ่ง ครบ500ก็8นาที50วินาที ท่องตามแบบสบายๆไม่ต้องเครียด อยากตรึกดวงแก้วก็ตรึกไป ตรึกแล้วเครียดก็ไม่ต้องตรึก ท่องตามที่สำคัญต้องท่องตามทุกคำ ครบ200ครั้งแหละครับส่วนใหญ่ก็หัวใจเต้นช้าลง แปลว่า เซลล์แบ่งช้า ร่างกายแก่ช้า ท่องทุกคำได้บุญทุกคำ เพราะคำว่า สัมมาอรหังเป็นถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์
สัมมาอรหังเป็นถ้อยคำที่ศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว สืบทอดกันมายาวนานเป็นพันปี ให้ไว้สำหรับผู้มีบุญ ในการก่อนกว่าจะได้คำนี้มาเนี่ยได้มาด้วยความยากลำบาก ต้องบอกกันแบบมีพิธีการมาก เพื่อให้รู้คุณค่าของคำคำนี้ สัมมาก็มาจาก มรรคแปดนั่นแหละ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปอะไรเรื่อยไปเลยกระทั่งถึงสัมมาสมาธิ คือทำให้มันถูกต้อง ทำสิ่งที่ดีงาม ตั้งแต่เห็นถูกคิดถูกพูดถูกทำถูกอะไรอย่างนั้นเป็นต้นเรื่อยมาเลย นั่นแหละสัมมาสัมมา อรหังก็ไกล ไกลจากกิเลส คือกิเลสนั้นไปไกลๆอย่างนั้น เพราะใจเราห่างจากกิเลส ห่างจากความมืด ห่างจากความทุกข์ทรมาน ห่างจากความเลว ห่างจากสิ่งไม่ดี บริสุทธิ์ล้วนๆจึงได้ชื่อว่าอรหัง คือมีความบริสุทธิ์ล้วนๆไม่มีสิ่งที่เป็นมลทินเข้าไปเจือปนเลยแม้แต่นิดเดียว